สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นดอยอินทนนท์ ตอนนี้อยู่ตรง เป็นอะไรเป็นด่านจุดตรวจที่1นะครับ ก่อนขึ้นดอยอินทนนท์ วันนี้ผมจะมาขับคันนี้คันเดิมขึ้นดอยอินทนนท์ครับ แต่เราไม่ได้ไปที่ดอยอินทนนท์นะฮะ เป้าหมายเราก็คือจะไปที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ จะไปที่ป่าบงเปียงนะครับ เรามาถึงด่านครับ เดี๋ยวเราต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวจอดซ้ายมือครับ
อ๋อโอเค ครับ กำลังจอดซ้ายมือ3คนครับ180 180โอเคนะครับ ครับผม นี่นะครับเราก็จ่ายค่าเข้าอุทยานนะครับ รวมรถแล้วก็180 บาทครับ ไม่รู้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็คน3คนนะครับ แล้วก็ รถ1คัน นี่เราจะขับคันนี้ขึ้นดอยอินทนนท์ครับ คันเดิม
ใครเจอก็
มากันครับ
ฝาก ใครเจอก็ฝากตีเจ้าของรถหน่อยนะ
<laughs> อันนี้ขอบคุณพี่ เจ้าของกลุ่มนะครับ แกเลขคัดเลือกเลขให้อย่างสวยเลย
เลขสวย
อันนี้ไม่ใช่เลขจองนะ
แล้วพี่
เป็นเลข แกสุ่มให้นะครับ
แล้วก็สวิปอีกเลข3คนหนึ่งอีก
พอดีเลย 13นี่ก็ 13
ป้ายทะเบียนก็เลข 3อีก ป้ายทะเบียนก็เลข3อีก
3เยอะสัตว์3เยอะมากครับ แถมผมเกิดวันที่3ด้วยนะ <laughs> ผมเป็นคนเกิดวันที่3นี่ฮะ อันนี้ตัดตรงด่านไป แต่ปลายทางเราจริงๆก็คืออำเภอแม่แจ่มครับ
ครับ เอา
หรือว่าป่าบงเปียงนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์เราก็ไปผ่านที่อะไรนะ ผ่านที่จุดตรวจที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ทางไปทางอำเภอแม่แจ่มนะครับ
แค่อินทนนท์
แต่คลิปนี้ผมจะรีวิวนะครับ ว่าไอ้สวิฟท์ 1,200คันนี้ มันจะขับมันขับขึ้นได้แน่นอน แต่มันจะขับยากไหมขับยากขับง่ายแค่ไหน
โค้งเยอะมาก
กับน้ำหนักเรา บรรทุก3คน
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
อันนี้เป็นป้าย
หนูชื่ออะไรคะ อันนี้เป็นเด็กขนของสัมภาระของเรา
คาดเข็มขัดแป๊บนึง
นะครับคาดเข็มขัดแล้ว
อ๋อ คือด้านบนก็มีน้ำตกมีอะไรเยอะแยะฮะแต่เราคงไม่ได้แวะนะครับ
มีน้ำตกวชิรธาน
ไม่ใช่วชิรวิทย์นะ
ไม่ใช่นั่นชื่อผม
พอผ่านด่านขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเจอเริ่มเจอเนินเลยเห็นไหม
เนินอะไรครับ
อันนี้เนิน ก็เนินนั่นแหละ
เนิน
ผมว่าตรงนี้น่าจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเกียร์ดี ยาวๆไป
จัดไป
เดี๋ยวไปเจอทางชันๆผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ผมว่ามันจะไม่คล้ายๆภูทับเบิกนะมันจะชันยาวใช่ไหมตรงนี้
ใช่
ดอยอินทนนท์มันจะชันยาวๆนะครับ
ฉันยาวแบบ
แต่มันก็สูงนะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยจากระดับน้ำทะเล
แต่ก็ยังมีข้อห้ามมาเลยว่าห้ามขับรถต่อท้ายจี้อย่าจี้เพราะว่ามันเป็นเนิน
ก็ ต้องใช้เทคนิค
มันเป็นชันโอ้น้ำตกสวยมาก
เดียวกันนะกับเขาทุกๆลูกนะกับการขับขึ้นเขานะครับ เจอทางจะชันหน่อยแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำปกตินั่นแหละครับ ตอนนี้เพิ่งผ่านน้ำตกวชิรธานมานะครับรู้สึกว่าทางมันจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆสังเกตจากรอบเครื่องรถยนต์นะครับเนี่ย แต่ความชันมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนทางภูทับเบิกนะครับเนี่ย ดูรอบรถยนต์ผม
นี่น่าจะชัน 30%
3,000 กว่า 3,000 กับ 4,000 รอบครับบางครั้งนะครับ แต่เกียร์อยู่ที่เกียร์ดีอยู่นะครับ เนี่ยทางมันจะเป็นลักษณะนี้ฮะ ก็คือลาดชันยาวๆไปเลย เนี่ยคือมันจะมองเห็นความชันไม่ชัดเจนนะแต่ว่ามันก็ชันอยู่นะครับมันจะเป็นชันยาวๆเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งผ่านน้ำตกวชิรธานมาเมื่อกี้ครับนิดเดียวเอง แสง
สถานีควบคุมไฟป่า
คือระหว่างทางขึ้นมาเราจะเจอป้ายบอกระดับความสูงอยู่ตลอดนะครับจะเป็นป้ายสีน้ำเงิน คือมันจะไต่ระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆมันน่าจะ ตัวเคยไปอ่างขางปะเคยไปเนาะ
ไป
ผมว่ามันคล้ายๆกับ ทางขึ้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอ่างขางนะครับ ขึ้นยาวๆนะครับชันยาวๆ แต่ว่า ดอยอินทนนท์นี่เส้นทางน่าจะยาวกว่านะครับ มันก็เป็นผลดีนะที่ทางชันนี่มันเป็นลักษณะลาดยาวนะครับก็คือมันสามารถใช้เกียร์ดีได้ไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์ L ก็ได้ครับ
สวยสวย
เพราะว่า รอบเครื่องยนต์เนี่ย มันได้รอบอะมันไม่ต้องมาเปลี่ยนรอบขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆนะครับ ขอแค่อย่าสะดุดแค่นั้นเองอย่างนี้ครับสะดุดแล้วสะดุดรถบรรทุก
สะดุดรัก
พอเรามาเจออย่างนี้ปุ๊บจังหวะแซงเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนไปใช้เกียร์ต่ำเกียร์
20
L เกียร์ S หรือว่า M1 M2 นะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่รถผมนี่เป็นเกียร์ L นะครับ
ใช่
เนี่ยคันนี้เป็นเกียร์ L นะฮะก็คือเกียร์ต่ำเนี่ยพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บ มันถึงมันจะไม่ชันมากแต่ว่ามันก็ทำให้รถสะดุดนะครับแล้วก็ต้องเร่งรอบใหม่นะครับ เวลาแซงนี่ก็จะแซงลำบากนิดนึงเพราะว่าทางมันเป็นเนินขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะแซงนี่ก็ต้องดูจังหวะดีๆโอ้หุ่นเนินนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเจอเนินปุ๊บไอ้รถพวกเนี้ย งานเข้ามาแล้ว แล้วเราก็ต้องชะลอตามเขา แซงก็ไม่ได้อะ แล้วรถพ่วงด้วยครับ เนี่ย โอ้ ถ้ามันพลาดขึ้นมาล่ะ
ไป
เหมือนเขาตีไฟเลี้ยวให้เราแซงนะครับเราก็แซงไปเลย โอเคขอบคุณมาก นี่คือน้ำใจพี่รถบรรทุกครับ แกก็บอกเรานะว่าข้างหน้าแซงได้ แกไม่ปล่อยให้เรารอ เนี่ยเราใช้เกียร์ L แซงนะนี่ผมใช้เกียร์ L แซงขึ้นมานะครับ เนี่ยถ้าใช้เกียร์ L ยาวๆครับรอบมันจะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ที่จริงทางมันก็ชันอยู่นะครับแต่ว่ามันชันยาว เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ D ไปเลยนะครับใช้เกียร์ D ยาวๆ เนี่ยโอเค ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ใช้รอบ 3,000 รอบ นะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยกายภาพถนนนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมีเนินนะครับ เริ่มเห็นต้นสนแล้วครับแสดงว่าเรา เริ่มไต่ระดับขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับเนี่ยมีต้นสน อ๋อ เนี่ย ถ้าอย่างนี้ชี้ชัดได้เลยครับว่าตรงนี้เป็นทางขึ้นเนินโดยชัดเจนครับถ้ามีการแบ่งเลนอย่างนี้นะครับ เนี่ย เพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยเขาจะมามีไว้เพื่อรถหนักนะครับ ตรงไหนที่เป็นเนินชันๆ 3,000 รอบ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แต่ว่าเส้นทางมันจะเป็นอย่างนี้มองไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เกียร์ D เรื่อยๆครับไม่ได้ใช้เกียร์ L แต่ถ้าเป็นเกียร์ L ปุ๊บนะ เนี่ย ถ้าใช้เกียร์ L ปุ๊บ รอบมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ความเร็วเนี่ยอยู่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับได้ไหมแต่ความเร็วของรอบมันจะเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งมันไม่ต่างกันมากนะครับเราก็เปลี่ยนไปใช้เกียร์ D ปกติเลย นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ มีจังหวะที่ต้องเบรกบ่อยๆ ถ้าเจอต้นนี้รู้สึกว่า เราขึ้นมาที่ระดับความสูงพอสมควรครับเจอต้นเอียงกระโจ เนี่ย ต้นยังมา ที่แค่ต้นค่า พวกจำพวกตระกูลเฟิร์นในพวกนี้ฮะ ถ้าเห็นต้นไม้พวกนี้แสดงว่าเราอยู่ที่ระดับความสูงสูงพอสมควร ตอนนี้เราก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆครับอีก13 กิโลเมตรถึงยอดดอยอินทนนท์แต่ว่าเราจะไม่ไปถึงที่นู่นนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงจุดตรวจที่2นะครับ พอพ้นจุดตรวจที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแม่แจ่ม นะครับ พูดอีกรอบครับเรามา3คนกับน้ำหนักบรรทุก เต็มท้ายรถนะครับข้างหลังมี อีกนะครับ สัมภาระเต็มท้ายรถ ดูอุณหภูมิครับจาก33ข้างล่างนะครับ พื้นข้างล่าง33องศาตอนนี้21
โอ้
เย็นป่ะ
โหปิดแอร์ครับปิดแอร์ครับ
ปิดแอร์เลย
เปิดครับ
มี biker ฟิวไปแล้ว
เย็นมากเลย feel นี้เลย
อันนี้คือเรายิ่งขึ้นมันยิ่งลดนะครับ
ครับยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเรายิ่งขึ้นสูงอุณหภูมิยิ่งลงต่ำ
นี่ครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
แม่แจ่มเลี้ยวซ้าย
นี่เรามาถึงด่านตรวจแล้วครับ ด่านตรวจที่2เนี่ยมองเห็นแถวกรวยแล้ว
รวย
กรวย
ไม่ใช่กรวยไม่ใช่รวยนะ รวย
ใจเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะตรวจน่าจะตรวจบัตรหรือเปล่า
โอเคบัตรเราอยู่นี่
เลี้ยวซ้าย
สวัสดีครับ เว้ยเกือบชน <laughs> โอเคขอบคุณครับ เขาจะฉีกส่วนนี้ไปนะ เกือบชนป้าย <laughs> ครับ ผมก็ดูแต่พี่เมื่อกี้ไม่ได้ดูป้าย <laughs> โอเคขอบคุณครับ มา
ติดล้อ
เนี่ย
ไอ้ตรงนี้เราเคยมา
นี่น้ำตกแม่ปาน8กิโลเมตรเนี่ยระดับความสูงเท่าไหร่นะ 1,667 เมตรนะครับ
มีน้ำพุร้อนเนี่ย
ก็คล้ายๆความสูงเท่าๆอะไรนะภูทับเบิกนะครับ
น้ำพุร้อนตรงไหนวะ
ไม่รู้เห็นป้ายเมื่อกี้
อ๋อมีหมอกมีหมอกมีหมอก
โอเคนะเราจะเดินทางต่อไปที่ป่าบงเปียงนะครับ
มีหมอกมีหมอก
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ขับรถก่อนเพราะว่าทางมันลื่นนะครับเนี่ยทางมันลื่นลื่นแล้วมันแคบแล้วมันลื่นด้วยเนี่ย พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันสภาพมันเปลี่ยนเลยนี่ นะเหมือนเป็นป่าทึบป่ามืด แล้วชื้นด้วยครับ โอเคครับจบแค่นี้เนาะคลิปนี้เนาะ